หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท อืม ห้าหมื่นบาท อืม ยายเพียรกำลังไปต่อแถว
ดวงดอกไม้ มา รับดอกไม้ รับไว้เพื่อ สา ธุ สาธุ พร้อมกันครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มุสาวาทาเวระมณี สิกขาทังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ตาติยัมปิธัมมังปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เทอญ
สา
สา
ธุ
นั่นคือความเมตตาที่กล่าวเตือนให้
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ปักหมุดเดินทาง เราจะเริ่มเดินทางเราไม่รู้เป้าหมายปลายทางว่ามันเรารู้จักชื่อเฉยๆเหมือนพระนิพพานนี่แหละ เรารู้เคารพ
ก็ ก็เป็นวาระโอกาสวันเกิดนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วที่วัดนี้ก็ตั้งใจว่าจะมา
ขอกราบขอบพระคุณท่าน
เอ่อช่วยสร้าง
พระอาจารย์ที่ได้
ศาลจีของวัดค่ะ เพราะว่าญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ส่วนมากก็มาด้วยแรงศรัทธา
ให้โอกาสได้ความของได้ขึ้นมาแสดง
ก็อยากจะให้ศาลจีนี่สำเร็จนะคะ
กล่าวอนุโมทนา
ก็คิดว่าถ้าเรามีเท่าไหร่เราก็ทำบุญเท่านั้นพระอาจารย์ท่านก็ไม่ได้บอกว่าต้องทำบุญมากมาย
กับญาติโยมทั้งหลาย
ทุกคนก็มีบาตรมีเท่าไหร่ก็ทำได้หมด
ช่วงนี้ก็ดังว่าเนาะอากาศไม่ค่อยดี
แล้วก็ตั้งใจว่าจะสานต่อ
ตั้งแต่เริ่มปีใหม่อากาศ
ปณิธานของพระอาจารย์ที่จะตั้งศาลจีเพื่อที่จะคนไม่ต้องไปกราบไหว้ที่อินเดีย
ธรรมปรากฏ
อันนี้เฉพาะที่ประเทศไทยนะคะจะถือว่าที่นี่ก็เป็น
ธรรมปรากฏเกิดขึ้นแก่สภาพสังขาร
หนึ่งของประเทศไทยที่จะสร้างศาลจีค่ะ ก็เลยคิดว่าใช้โอกาสนี้นะคะที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ด้วยค่ะ
บางครั้งบางทีนะครับ
แล้วก็ได้ข้อคิดจากพระอาจารย์มากมาย เพราะว่า
เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งไหนที่ปรากฏเกิดขึ้นแก่จิตแก่ใจแก่กายของเรา
มามาปฏิบัตินี้ทุกคนมาจากทุก ทั่วประเทศเลยนะคะก็ได้เห็นนะคะว่าทุกคนศรัทธาอย่างจริงใจ
ยามที่เราแก่ยามที่เราเฒ่า
และเวลามาถึงเนี่ย คติธรรมที่พระอาจารย์ให้เนี่ย แต่ละคำเนี่ยรู้สึกทำให้เรามองเห็นนะคะว่า
ธรรมค่อยปรากฏขึ้นทีละนิดทีละน้อย
เอ่อต่อไปนี้ทุกๆคนควรจะเริ่มปฏิบัติ แบบนี้ค่ะ
สิ่งที่เรามองเห็นจากภายนอก
เพราะว่ามันได้กับตัวเองค่ะ ก็ก็ตั้งใจนะคะ ก็อยากเชิญชวนด้วยว่าอยากให้ญาติโยมว่าถ้าคิดว่าจะมาทำบุญก็อยากให้มาช่วยกันสร้างศาลจีที่นี่ให้เสร็จค่ะ
ไม่ว่าคนแก่ ไม่ว่าคนเจ็บไม่ว่าคนตาย
ตอนนี้ก็แล้วแต่นะคะ เรามีเท่าไหร่แล้วก็มามาช่วยทุกคนได้บุญมากมายค่ะ
มันก็ไม่ทุกข์เท่าเราประสบด้วยตนเอง
พระอาจารย์ก็ ทุกๆองค์ที่มาที่นี่ก็ส่วนมากเป็นพระอาจารย์เคร่งมากนะปฏิบัติธรรมค่ะ
บางครั้งบางทีเกิดความเบื่อหน่าย